กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม JAMESMERSTUDIO กับเกม MyHeroAcademiaUltraImpact นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการหาเพชรทุกซอกทุกมุมในเกมนี้เลยนะครับ ว่าเราจะหายังไงดีให้เยอะๆ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันดีกว่านะครับผม เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ quest นะครับที่เราจะหาเพชรได้ตาม quest อย่างที่รู้ๆกัน เราจะหาได้ตรงที่เราถ้าเราผ่านด่านแล้วเราจะได้ทีละ 10 เพชรนะครับก็แนะนำให้เก็บ 3 ดาวไปเลยแล้วกันพอตรงนี้หมดนะครับผมก็จะมีที่กิจกรรมและอีเวนต์ต่างๆนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีเพชรตามด่านให้เราเหมือนกันนะก็จะมี 10 ถึง 20 ถึง 80 ด่านสุดท้าย ถ้าใครผ่านแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือ mission รายวันและรายสัปดาห์นะครับ ตรงนี้ได้เยอะมากๆเลยพยายามอ่านดีๆนะว่ามี quest อะไรให้เราทำบ้างครับ อย่างเช่นอันนี้คือเราต้องเสร็จ quest mission นะครับผม beginner แล้วก็นี่จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ ก็ต้องรอรีต่อไปก็ normal ตรงนี้ได้เยอะนะครับผมพยายามอ่านด้วยจะมี login แล้วก็ไปลงด่าน USJ นะครับนี่อย่างเช่นด่าน 5 ด่าน 4 อะไรพวกนี้ครับถ้าเราลงผ่านนะเราจะได้เพชรมาด้วยนะครับ นอกจากลงด่านได้ 20 แค่ชั้นเดียวนะ แล้วก็มาลงนี้ก็ได้อีก 20 เราลงชั้นเดียวได้ 40 เพชรเลยนะครับ ต่อไปครับก็คือ Special ก็คือนอกจากเพชรนะครับ จะได้ตั๋วไปสุ่มตัวอีกด้วยนะมาทำให้เรียบร้อยกันด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ค่อยยากหรอกนะทำให้เสร็จแค่นั้นเอง ต่อไปก็คือ Mission Awake นะครับ ผมอะหมดไปแล้วก็เลยไม่มีโชว์ให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราทำ Mission Quest Awake ของเรานะ จะได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมทำด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ละชั้นมันจะมี100เพชร50 เพชรนะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวละคร SR แล้วก็การ์ด UR ต่างๆนะ ได้เยอะเลยแหละ อย่าลืมไปทำด้วยแล้วกันนะ ต่อมานะครับก็คือที่ VE Tower จะหาค่อนข้างได้เยอะเลยแหละนะครับ เพราะว่าชั้น 1 จะได้ทีละ 20 ก็คือถ้า 3 ชั้นก็ปาไป 60 นะครับ เราก็ลงตั้งแต่ชั้น B ทุกชั้นเลยนะครับ นี่มันมีสักประมาณ 5-6 ด่านเลยนะ ก็เอา 60 ไปคูณเอา หรือถ้าใครลงชั้น A ได้นะครับ ก็ลงชั้น A ไปด้วยแล้วกัน ก็จะได้คูณขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าถ้าเราลงทุกด่านเลยนะ แล้วก็ลงชั้น A หมดเลยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้เพชรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งยังได้แต้มสำหรับ gear shop เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมพลาดไป 2 วันเลยสำหรับคูณ 6 <laughs> เติมไปแต่ไม่ลงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีใน Tower Challenge ด้วย ตรงนี้จะได้เยอะจริงๆนะครับ ชั้นละประมาณ 300 เพชรเลยนะครับนี่มันจะเป็น quest แบบยากๆหน่อยนะ ถ้าเราปั้นตัวให้เหมาะสมนะครับ ก็จะลงได้ไม่ยากเกินไป 50 เพชร แล้วก็ 100 ตามไปด้วยที่ 150 นะ รวมกันก็หลายร้อยเลย ไปลงกันด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มลงชั้นนี้แล้ว มาถึงชั้น 10 เดี๋ยวค่อยทำคลิปสอนอีกทีว่าจะลงยังไงนะครับ ชั้นนี้น่าจะยากสุดละ ผมก็ยังติดอยู่ โอเค ขอคั่นจังหวะโฆษณาสักครู่นะครับ ใครอยากได้เพชรเติมฟรีนะครับผมมีแอปมาแนะนำครับ ก็คือแอปเกม Happy Dummy สำหรับเกม Happy Dummy นะครับสามารถโหลดได้ Google Play ได้แล้วก็ใต้ description ก็มีลิงก์ให้กดนะครับ ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะ ส่วนใครอยากได้รับคอนฟรีนะครับ เพียงแค่กดเชิญข้างบนขวามือนะครับ แล้วก็กดคำว่าผูก แล้วเราก็กรอกรหัสได้เลยนะครับ PTDB 241 นะครับผมถ้าเล่นเกมเสร็จแล้วสามารถแลกบัตร True Money มาได้แบบฟรีๆเลยนะครับกดไปที่ข้างบนนี่เลยแล้วก็กดคำว่าแลกบัตรนะครับนี่เลยครับเราสามารถแลกบัตรเติมเงินได้แล้วก็แลกบัตร TM ได้นะครับผมบัตร True Money ต่างๆโดยใช้แต้มนะครับมี500มี300มี150สามารถมาแลกเติมเกมได้แบบฟรีๆเลยผมก็ได้แลกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการประมาณ 1-3 วันก็จะได้รับบัตร True Money ไปเลยนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งได้มานะกดที่คำว่าบันทึกนะครับเรามาดูกันครับว่าเติมได้จริงหรือเปล่าครับผมจะเติมเข้า True Money App เลยนะครับผมมีเลข14หลักนะครับผมกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะกดถัดไปเลยละกันนะแล้วก็กดยืนยันครับเราจะโดนหักภาษีด้วยนะครับผมดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ เรียบร้อยครับผมก็ได้มา225 บาทนะครับมันมีค่าหักภาษีธรรมเนียมไป75 บาทด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าได้จริงๆด้วยลองไปเล่นเกมนะครับแล้วก็เติมเกมฟรีกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ awake ตัวละครนะครับผมก็กดที่ Character ของเรานะเมนูนี้แล้วก็กดไปที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งก็ได้ครับเราก็กด ability board เลยแล้วเราก็กดอัพหน้าแรกไปเลยปุ๊บเห็นไหมครับได้แล้ว10เพชร ชั้น2อีกเป็น20เพชรละเห็นไหมง่ายมากนะครับ เนาะก็กดทีเดียวก็ได้หรือว่าจะกดทีละหน้าเพราะว่าเราจะเอาแค่หน้าแรกของตัวละครหรือ2หน้าก็ได้เท่ากับว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าประมาณ30เพชรถ้าเราเปิด3หน้านะครับเราก็บวกไปเลยครับ1 2 3 4เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย เราก็ปลดตั้งแต่ชั้น UR เลยนะครับจนถึงชั้นสุดท้ายตรงนี้จะได้เพชรเยอะมากจริงไปดูที่ประวัติผมหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ทำไปหลายตัวแล้วนี่เมื่อกี้ทำไปตัวเดียวได้20เพชรละก็คือเกมเนี้ยแต่ละเพชรนะครับมันจะมีมูลค่าสูงมากเลยนะครับ500เพชรเท่ากับหลายบาทมากนะถ้าตีราคาก็นี่ครับประมาณ400กว่าบาทเลยทีเดียวเชียวและไอ้10เพชรที่เราได้เมื่อกี้นะครับเท่ากับเท่าไหร่แล้วล่ะก็เกือบ10 บาทเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า35มันก็50เพชรก็ทำแค่ประมาณ 2-3 ตัวใช่ไหมเท่ากับ35 บาทแล้วประมาณนั้นก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับตรง history ของผมก็จะมีนี่ครับผมทำหลายตัวเลยเห็นไหมวันเดียวนะผมได้ประมาณ700กว่าเพชรเลยนะครับอันนี้ผมใช้ไปแล้วด้วย เยอะมากเลยนะครับผมเพิ่งมาหาวันนี้แหละมาแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ USJ นี่เลยครับ USJ แต่ละชั้นเหมือนกันนะครับ เหมือนหอคอยนั่นแหละก็คือเราจะลงสักประมาณ4ชั้นนะครับ4ชั้นนี่ลงเรียบไปนี่เห็นไหมครับมันได้ทีละ20เลยนะครับ ก็คือลง4ชั้นนี่ก็ได้หลายอันเลยครับก็เกือบ80นะ80 4ชั้น80ก็มีกี่อันนะ1 2 3 4 5โอ้โหแล้วก็ตรง arena มันก็ได้นิดหน่อยนะครับ แต่อาจจะต้อง re-season ที่เราจะได้มาแต่ละชั้นผมกำลังขึ้นพอดีตอนนี้ นะใกล้ถึง Elite 1ละก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับรีวันละ2รอบก็ได้แล้วแต่อันนี้มาครับเดี๋ยวเรามาเอาเวกกันสดๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะเก็บเพชรเดี๋ยวดูดิว่าคลิปนี้ผมจะได้ประมาณเท่าไหร่เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะผมจะอัพตัว R หมดเลยนะครับตัว SR ค่อยไล่ไปละกันตัว R ที่เราไม่ได้ใช้เลยนะครับผมก็อัพ ability ไปเลยเยอะๆเราจะไล่เป็นทีละหน้าก่อนนะครับแล้วก็อัพตัวนี้เลยละกันนะครับคือมันใช้ของน้อยมากๆนะมีแต่ไอชิ้นตรงกลางนี่แหละครับที่มันจะหายากนิดหน่อยแต่ว่าไม่ยากเกินไปนะครับ หน้าแรกเสร็จแล้วได้ 10 เพชรเป็น 30 แล้วก็วิธีการหาของนะครับก็คือเอาสคริปต์เนี่ยแล้วก็ของที่เราต้องการนะครับอยู่ข้างๆกัน มันจะได้ของง่ายนะครับผม ช่วงนี้มันกลับมาคูณ 2 แล้วครับประมาณ 2 วันเหมือนแบบมันเพิ่มเวลาให้เรานะก็ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เลย 7 วันไปแล้วนะครับรอวันที่ 9 มั้งมันจะกลับมาคูณให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าหมดวันแรกมันยังไม่ให้จากที่ผมสังเกตนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ speed คลิปไปเลยกันนะครับผมไป โอเคครับเรียบร้อยนะครับประมาณ100 stamina ของผมนะครับได้หมดไปแล้วนะครับแต่ผมแอบไปใช้ในอีกด่านหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าตังหมดนะครับผม <laughs> โอเคไปดูกันครับว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5นาทีนะ ลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวครับโอเคนะ11 ตัวที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ก็คือ110 เพชรนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าแป๊บเดียวนะครับได้มา100แล้วก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเท่ากับเราได้มาเงินตังค์นะครับสมมติว่ามันขายได้นะก็ประมาณ60 บาทแล้วครับ70 บาทแล้วนะสำหรับ100พอดีเป๊ะนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ วิธีการเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดก็คือมาจากตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เก็บเพชรกันดีๆนะครับเพื่อรอตู้ใหม่กันมานะมาสรุปกันหน่อยนะครับก็คือนอกจาก ability แล้วเนี่ยก็จะมีตามพวกด่านนะครับผมไม่ว่า main quest ต่างๆหรือว่า EV Tower แล้วก็ USJ นะครับที่จะได้ส่วนของเพชรเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะครับก็ทำหลายๆที่ทำหลายๆอันมันมี5สีมีหลาย Tower ก็ลงหลายๆอันไปเลยนะครับทั้งเก็บแต้มแล้วก็เก็บเรื่องของเพชรเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเทคนิคอะไรดีๆมานำเสนออีกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย